นี่ตอนนี้เราก็ได้เลยครับซุปเปอร์ตีนไก่ครับ อร่อยครับ สวัสดีครับ พบกับช่องกินอิ่มชิมอร่อยอีกแล้วครับ วันนี้ลุงจุนแกไม่วาง แกติดธุระผมก็เลยมาเป็นตัวแทนให้ลุงจุนครับ วันนี้ผมจะนำเสนอเมนูต้มซุปเปอร์ตีนไก่ มาดูกันเลยซุปเปอร์ตีนไก่เขาทำยังไงครับ เราต้องเอาขาไก่เนี่ยตัดเล็บให้สะอาดและล้าง ล้างให้สะอาด แล้วก็ต้มน้ำทิ้งหนึ่งน้ำ ต้มทิ้งไว้ก่อนหนึ่งน้ำเพื่อจะกำจัดสิ่งสกปรกครับ เนี่ยเรามาดูก่อนว่าถ้าเราไม่ต้มน้ำทิ้งหนึ่งน้ำก่อนมันจะสกปรกอย่างเงี้ยเห็นไหมสิ่งสกปรกเยอะมากเลยนะครับ เนี่ย แค่นี้ก็ได้แล้วเราไม่ต้องต้มน้ำนะครับ เนี่ย สกปรกมากเลย เราเททิ้งเลย โอเคเราต้องเทน้ำทิ้งก่อนหนึ่งน้ำเห็นไหม สกปรก ครับ วันนี้ขาไก่ไม่ค่อยสวยครับเพราะว่าเป็นขาลายครับ นี่ เราล้างให้สะอาด ครับ ต่อไปเราต้มน้ำ แล้วก็เดาะเกลือเข้าไปนิดนึง รากผักชีและกระเทียมทุบครับ ใส่ลงไป ข่าตะไคร้ใบมะกรูดครับใส่ลงไปครับ ซอสปรุงรสครับ น้ำมันหอย ใส่น้ำปลานิดนึงเพื่อกลิ่นหอม ใส่ขาไก่ลงไปครับ ตอนนี้เราดูว่าเนี่ยขาไก่เราเนี่ยเริ่มเปื่อยได้ที่แล้ว ถ้ามีฟองมีอะไรนี่เราตักออกเลยนะครับ โอเคครับ เริ่มเปื่อยแล้ว ตอนนี้เราปรุงรสได้เลยครับ ผงปรุงรสโรตีอะไรเนี่ยเราใส่ไปเลยครับ ตามใจชอบ ใส่ชูรสก็ได้ครับ น้ำตาลน้ำตาลนิดนึงก็ได้ ปรุงรสให้พอดีครับ ตามใจชอบตรงนี้ ปรุงรสตามใจชอบเลยนะครับ สิ่งที่จะต้องทำต่อไปคือใส่พริกครับ พริกตำหยาบๆครับ พริกขี้หนูสวนก็ได้ครับ พริกเขียวพริกแดงใส่รวมกันเลยครับ นี่อย่างนี้ แล้วก็ผักชีฝรั่งครับ ใส่ไปนิดนึง ผักชีด้วยครับ ใส่ไปตรงนี้ แล้วก็บีบมะนาว มะนาวครับ ครับ บีบมะนาว โอเคครับ นี่ ตักใส่ไปเลยครับ และตักน้ำใส่เข้าไปครับ ในข้นข้น อย่างนี้ครับ นี่ตอนนี้เราก็ได้เลยครับ ซุปเปอร์ตีนไก่ครับ อร่อยครับ ขอบคุณครับที่ได้รับชมวิดีโอของ Channel กินอิ่มชิมอร่อยครับ